เดี๋ยวเราลองมาดูว่าการทำนาฬิกาในหลาย ๆ เรือนเนี่ยฮะให้มันเข้ากับคอลเลกชัน Military ของผมเนี่ย วันนี้เดี๋ยวเราจะลอง match กันดู เพราะฉะนั้นผมจะนำนาฬิกามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือ marathon ยู เอส Government สวัสดีครับ ผมชื่อ LEK Mano นะครับ ในวันนี้ผมมาในชุดใหม่ จริง ๆ แล้วมันเป็นเสื้อตัวเก่าที่ผมใช้มันมาเป็น สิบ ปีแล้วใช่ไหมเสื้อตัวนี้นะครับ ทีนี้ไม่ได้มาพูดถึงเรื่องเสื้อนะเราจะมาพูดถึงเรื่องนาฬิกาของผมนั่นแหละ เออ ก็เป็นนาฬิกาที่อยู่บนข้อมือก่อน นะครับ วันนี้มากับสีเขียว สีน้ำตาล สีเทา สีที่เป็น earth tone นะแล้วก็นาฬิกาบนข้อมือของผมก็เป็นนาฬิกาเก่านะครับ เป็นนาฬิกาวินเทจ มันก็คือ Rolex Explorer หนึ่งหกห้าห้า ในปีเช็ค serial number มาแล้ว หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ นาฬิกาเรือนนี้ก็ประมาณ ห้าสิบ ปีใช่ไหมสายหนังเส้นเนี้ยก็ประมาณปีกว่า สอง ปีแล้ว แต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ ทีนี้ในนาฬิกาหลาย ๆ เรือนที่อยู่บนโต๊ะอันนี้เนาะ ก็จะถูกวางบนพรมที่ถักด้วยมือทอด้วยมือ พรมอันนี้เราจะเห็นว่ามันมีความหยาบ เนื่องจากว่ามันเป็นพรมที่เอาไว้แบบเดินทาง เราก็จะไล่ไปเลยว่า ในภาพของท่านผู้ชมเนี่ยตอนนี้จะเห็นอะไรบ้างนะ เห็นพรมที่ผมบอกว่ามันพรมอิหร่านนะมันคือพรมเดินทางที่อยู่บนหลังอูฐใช่ไหมเออ บนลังใบเนี้ย อ่าแข็งแรงก็เป็นร้อยปี มันก็คือลังไม้ที่สมัยก่อนมันถูก ดึงโซ่ขึ้นไปอยู่ในเรือเดินทาง มันคงเดินทางมาหลายประเทศแล้ว แล้วก็กล่องใบนี้มันถูกเอามาเก็บเป็นสายหนังที่ผมมีสต็อกไว้นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะนำนาฬิกามา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ก็คือ marathon ยู เอส Government หมายความว่านาฬิกาเรือนเนี้ย เป็นนาฬิกาทหารเนอะ ที่ใช้ในการดำน้ำได้ เพราะมันมีการกันน้ำมะยมเป็นเกลียว แต่ว่ามันจะมีข้อความคำว่า ยู เอส Government แล้วก็มีรหัสข้างหลังเนี่ยแสดงว่านาฬิกาเรือนเนี้ย ถูกผลิตให้กับทหารใช้จริงๆนะครับสำหรับในนาฬิกา marathon เนี่ย ก็จะบอกว่ามีทั้งพิมพ์คำว่า ยู เอส Government และก็ไม่พิมพ์นะฮะถ้าไม่พิมพ์ก็คืออาจจะซื้อได้เป็นการพาณิชย์ ทั่วไปอะไรประมาณแบบนี้ฮะตามร้านเครื่องทหาร แต่ถ้านาฬิกาเรือนนี้มันพิมพ์คำว่า ยู เอส Government เอ้ยแม่งเก๋าผลิตขึ้นมาเพื่อทหารโดยเฉพาะ แต่ไม่ชอบสายเห็นปะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเปลี่ยนสายสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ ไล่ไปเป็นตัวๆเลยดีกว่า นาฬิกาเรือนนี้ Panerai ดำน้ำอยู่เหมือนเดิม เป็นนาฬิกา Panerai เนอะรุ่น Submersible ตัวเรือนเป็นไทเทเนียม หมุนรอบหนึ่ง หน้าเป็นวัฟเฟิลนะครับแล้วก็ผลิตห้าร้อยเรือนอ่าอย่างนี้เป็นต้นแต่ไม่ชอบสายยางนะเบื่อ เออเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนให้มันเป็นสายหนังแบบ vintage style อ่ะให้มันเข้ากับเสื้อของผมเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูสต็อกที่ผมมีเนาะ ส่วนเรือนนี้ ก็เป็น Graham รุ่น Chrono Fighter ตัวเรือนเป็นสีดำก็คือรมดำเนาะรูปลักษณ์ของเขาก็จะเหมือนสลักระเบิดเห็นไหม ตรงเนี้ย มันเหมือนสลักมือสลักระเบิดเห็นไหมครับ เออก็มีเอกลักษณ์ของเขานะครับปัจจุบันเนี่ยก็จะแบบเหมือนหายหายไป พร้อมกับ Panerai สำหรับคนไทยนะส่วนนาฬิกาเรือนนี้ก็จะบอกว่ามันเป็น Fortis เดี๋ยวหมุนให้ดูยี่ห้อนิดนึงโอเคนาฬิกาเรือนนี้เป็น Fortis นะ Limited มีห้าร้อยเรือน เจ๋งไหม แล้วก็หน้าปัดเป็น Kevlar สำหรับ Fortis เนี่ยเขามี story ที่แบบเหมือนคุยผูกกับความเป็น Military แล้วก็มีความเป็น Space ด้วยนะครับก็คือใส่ออกไปนอกโลกได้เออคือแม่งโคตรเทพเพราะฉะนั้นอันนี้คือรุ่น บี สี่สิบสอง ก็เป็นเรื่องของการจับเวลา นะครับแล้วก็ตัวเรือนเป็นไทเทเนียม แถมยังพ่นทรายแบบกันแสงสะท้อนอ่ะเออพูดง่ายๆอะไรก็ตามที่มันไปอยู่บนที่สูงมากๆฮะมันอาจจะได้รับแสงมากมันไม่ควรจะ reflect อ่าส่วนเรือนนี้ก็คือ Sino Watch นะครับเป็นนาฬิกาดำน้ำสามร้อยเมตรไม่พูดถึง อะไรกับมันมากเพราะว่ามันถูกเปลี่ยนมาแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นสไตล์แบบเก๋าๆหน่อยอ่าเดิมทีอาจจะเป็นสายยางเนอะโอเค เดี๋ยวเรามาลองดูสต็อกของผมนะว่า ตอนนี้ ในกล่องเนี่ยมันถูกบรรจุสายหนังอยู่ประมาณสักหลายสิบเส้นนะฮะผมก็จะทำการเปิดให้ท่านผู้ชมดูก่อน เห็นเปล่า มีหนึ่ง หนึ่งถาดสองถาดสามถาด สี่ถาดแล้วก็ซ่อนมาด้วยปึ้ง เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะลอง insert ให้ดูว่าในความเป็นวินเทจ military ความเป็น ธรรมชาติของหนังเนี่ยมันก็จะเต็มไปด้วยสี เวลาเปลี่ยนนะบุคลิกมันก็จะเปลี่ยนไปด้วย ความพิเศษของสาย เส้นนี้ วางมันให้ดู เวลาเราดัดโค้งอ่ะ มันจะมีลายแสดงว่ามันทำให้ดีไซน์ของมันเนี่ยยืดหยุ่นเห็นปะ นิดนึงแข็งแรงนะครับเห็นว่ามันเป็นแบบเนี้ย ก็จะเป็นการทำให้มันมีความแตกต่างประมาณนึง